ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ห้า พันตรีคำผายวิไลพันธ์เป็นเผ่าลาวลุ่มมีภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านเดิมอยู่ในแขวงเวียงจันทร์ปัจจุบันอายุประมาณสามสิบห้าปีมีการศึกษาเบื้องต้นจากโรงเรียนในประเทศที่ค่อนข้างดีความรู้ทางทหารเคยผ่านหลักสูตรสำคัญสำคัญบางหลักสูตรจากกองทัพบกไทยที่น่าสนใจอย่างมากเห็นจะเป็นการฝึกหลักสูตรผบ.พันทหารราบและหลักสูตรเสนาธิการทหารบกจากประเทศฝรั่งเศสนี่เอง เคยเป็นบุคคลชั้นแนวหน้าเมื่อครั้งนายพลกองแลทำการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจรัฐแล้วสถาปนาตัวเองจากร้อยเอกเป็นนายพลโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นนายพลตรีพลโทหรือพลเอกแต่ทุกคนเรียกแกง่ายๆว่านายพลเท่านั้น ประวัติการรบค่อนข้างจะโชกโชนได้รับชัยชนะมาโดยตลอดเขาคือคนหนึ่งที่มีขีดความสามารถเป็นที่คลั่นคลามของฝ่ายซ้ายและเวียดกงเมื่อครั้งสมรภูมิทุ่งไหหินพันตรีคำผายที่มียศเพียงร้อยโทจบหลักสูตรผบ.พันจากฝรั่งเศสมาสดๆร้อนๆนำกำลังทหารลาวอ้ายหนองจำนวนหนึ่งกองพันซึ่งมีกำลังพลเพียงสองร้อยกว่านายเข้าทำการต่อสู้กับทหารลาวเหมือนกันแต่เป็นลาวฝ่ายซ้ายของเจ้าสุภานุวงศ์ที่มีกำลังมากกว่าถึงสองเท่าแต่กำลังฝ่ายร้อยโทคำผายสามารถใช้ความกล้าหาญและหลักการทางยุทธวิธีที่ร่ำเรียนมาจากประเทศมหาอำนาจเข้าสลายกำลังฝ่ายซ้ายจนแตกกระจุยจับเป็นและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากเหตุการณ์รบครั้งนั้นสร้างให้คนอย่างร้อยโทคำผายวิไลพันธ์นายทหารหนุ่มโด่งดังทะลุฟ้าเขากลายเป็นวีรบุรุษแห่งทุ่งไหหินที่ทุกคนต้องสยบให้และจากฉากการรบครั้งนั้นนั่นเองทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่เป็นฝ่ายขวาและจากแรงผลักดันของฝ่ายเป็นกลางที่ส่งเขาเข้ารับการศึกษาหลักสูตรเสนาธิการทหารบกจากประเทศฝรั่งเศสทันที ความจงรักภักดีที่ร้อยโทคำผายวิไลพันธ์มีให้แก่นายพลกองแลนั้นมันมากมายจนแทบจะตายแทนได้เขาจึงทุ่มเทชีวิตและกำลังทุกส่วนที่มีอยู่ให้กับความจงรักภักดีนั้นแม้ว่าผู้บังคับบัญชาที่เริ่มหลงผิดมีความเอ็นเอียงในแนวทางการปกครองแบบนิยมฝ่ายซ้ายยังเห็นได้ชัดนั้นร้อยโทคำผายไม่มีความรู้สึกตะขิดตะขวงหรือคัดค้านใดๆเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแนวความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองเพื่อตอบสนองแก่คนที่มีพระคุณได้ทุกขณะจิต หลังจากที่กำลังฝ่ายซ้ายของนายพลกองแลได้รับการทาบทามจากมิตรประเทศจีนคอมมิวนิสต์ที่มีเหมาเจ๋อตุงเป็นประมุขให้เข้าร่วมขบวนการจีนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกอย่างสำหรับการยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองและยินดีที่จะแต่งตั้งให้นายพลกองแลเป็นผู้นำประเทศต่อไป เมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงในหลักการกันได้ดังนั้นการเริ่มปฏิบัติตามข้อตกลงจึงเริ่มขึ้นอาวุธจำนวนหนึ่งผู้ชำนาญการทางทหารผู้ชำนาญการทางการเมืองการฝึกหัดนักรบสำหรับการปฏิบัติการทางอาวุธแม้กระทั่งเงินงบประมาณจีนทุ่มเทให้ยังไม่อั้นแต่ทุกอย่างทุกขั้นตอนต้องกระทำแบบปิดลับที่สุดซึ่งจะให้รู้ไม่ได้แม้แต่คอมมิวนิสต์เวียดนามหรือโซเวียตและนี่คือที่มาของพันตรีคำผายวิไลพันธ์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการฝึกสอนกำลังรบที่ค่ายฝึกพงสาลี จ่าดาวเหนือเก็บรายละเอียดประวัติพันตรีคำผายวิไลพันธ์เข้าซองอย่างเดิม คงเหลือรูปถ่าย สามสี่ ใบที่ยังอยู่ในมือ สายตาเพ่งมองอย่างพินิจพิเคราะห์อาการสงบนิ่งกับกรามที่นูนออกมาเป็นสันในบางครั้งบ่งบอกถึงอารมณ์ภายใน คิดอยู่เหมือนกันว่าคนอย่างนี้ไม่น่าจะเก็บชีวิตมันเอาไว้อีกคนประเภทนกสองหัวแบบนี้อยู่ที่ไหนมีแต่ความเดือดร้อนคนแบบนี้ไม่มีความจริงใจต่อใครมันฆ่าได้แม้แต่คนใกล้ชิดที่สุดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ใจนั้นภาวนาขอให้ได้พบกับคนคนนี้ในสมรภูมิที่อาจเป็นไปได้แห่งนั้นทีเถิดเมื่อถึงเวลานั้นเขาเองเท่านั้นที่จะเป็นคนหยิบยื่นความตายให้กับมันเอง ตาดูสมองคิดกระทั่งคิดว่าชาตินี้จะไม่มีวันลืมเลือนภาพของคนคนนี้เป็นอันขาดนั่นแหละจึงเก็บรูปนั้นคืนเข้าซองเอกสารอย่างเดิมพร้อมกับยื่นส่งให้กับคนที่ให้มาตั้งแต่ตอนแรกไม่มีคำพูดใดออกจากปากอีก คุณมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับบุคคลนี้ ฆ่ามัน เพียงสองคำที่แสนสั้นจากปากคนที่ถูกถามแววตาที่ชาเย็นไร้ซึ่งความปราณีพูดจบก็ผละออกจากห้องเพื่อหากาแฟตามรสนิยมแบบอเมริกันไม่ได้สนใจเลยว่าพันตรีอเมริกันทั้งสองจ้องมองดูด้วยสายตาที่ค้างเติ่ง คำพูดที่แสนสั้นนั้นมีความหมายที่แสนจะยาว ยากนักที่จะอธิบายและไม่ใช่ของง่ายที่จะปฏิบัติ กระนั้นก็ตามในใจของพันตรีอเมริกันทั้งสองนายยังเชื่อมั่นว่าคนที่พูดนั้นสามารถทำได้จริงๆทั้งสามอเมริกันไม่มีใครพูดอะไรกับใครในขณะที่มองแผ่นหลังคนที่พูดตั้งแต่ก้าวเท้าออกไปกระทั่งกลับเข้ามานั่งณที่เดิม เมเจอร์ ไม่สบายเหรอครับ เปล่าผมไม่ได้เป็นอะไร พันตรีคอลลินละล่ำละลักตอบคำถามจ่าดาวเหนือเพราะท่าทีที่เลื่อนลอยของแกชวนให้ถามจ่าดาวเหนือก็ไม่ได้ว่าอะไรนอกจากยกกาแฟถ้วยนั้นขึ้นจิบเบาๆแล้วตามด้วยบุหรี่ที่ถนัด คุณจะเริ่มงานเมื่อไหร่นอสตา พันเอกนอร์แมนเป็นคนถามขึ้นแต่คนที่ถูกถามกลับหันไปที่พันตรีโรเจอร์ เริ่มเมื่อไหร่ดีครับเมเจอร์พรุ่งนี้หรือมะรืนเลยดีไหมผมก็ว่าดีครับแต่กลัวจะไม่ทันใจ Colonel ที่จะให้ไปกันเดี๋ยวนี้เลยสิครับ จ่าดาวเหนือหันมาสัพยอกพันเอกนอร์แมนอีกจนได้เฮ้ผมไม่ได้พูดหรือสั่งอย่างนั้นเลยนะเรื่องนี้มันแล้วแต่พวกคุณอ้าวงั้นผมก็เข้าใจผิดไปเองสักพรุ่งนี้เย็นหรือค่ำเราคงออกเดินทางกันได้แหละครับโอเคงั้นตามใจคุณก็แล้วกันยังไงยังไงผมรู้ล่วงหน้าสักสามสิบนาทีนะจะได้เตรียมฮอให้กับคุณทั้งสิบสี่คนได้ทัน ปัญหาเรื่องวิทยุติดต่อสื่อสารไอคอมที่ใช้อยู่ผมคิดว่าระยะมันไกลเกินอาจติดต่อไม่ได้ Colonel จะแก้ปัญหานี้ยังไงครับเรื่องนี้ผมก็คิดเอาไว้แล้วเหมือนกันเราอาจต้องใช้เครื่องบินบินไปรับข่าวหรือไม่ก็เป็นตัวรีเลย์ให้ตามกำหนดตามเวลานัดหมายหรือคุณจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ล่ะก็คงต้องใช้วิธีนี้แหละครับขอบคุณครับ จ่าดาวเหนือมักมีน้ำใจในการทำงานเสมอรู้ดีว่างานทุกชนิดย่อมมีปัญหาเมื่อมีปัญหาก็ต้องหาทางแก้ปัญหาคนอย่างเขามักไม่เรียกร้องให้เกินความจำเป็น บ่อยครั้งที่เขาต้องทำงานแบบช่วยเหลือตัวเองเมื่อหน่วยเหนือไม่มีสิ่งของสนับสนุน พันเอกนอร์แมนขอตัวไปตรวจงานบางอย่างข้างนอกจ่าดาวเหนือกับพันตรีอเมริกันทั้งสองซึ่งบัดนี้เข้าสังกัดหน่วยนักล่ารับจ้างอย่างเต็มตัวแล้วหลังจากที่ร่วมงานกันมาหลายต่อหลายครั้งทั้งสามคนกลับมาที่พักสมทบกับนักล่ารับจ้างอีกสิบเอ็ดคนที่รอรับฟังข่าวอยู่จ่าดาวเหนือใช้เวลาไม่นานนักสำหรับการอธิบายแผนงานให้ลูกน้องฟังหลังจากนั้นการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆก็เริ่มขึ้น อาวุธและอุปกรณ์พิเศษดูไม่มีปัญหาเพราะเคยใช้หลายครั้งแล้วแต่งานนี้ต้องเพิ่มอุปกรณ์เครื่องกันหนาวเข้าไปอีกจากปัจจุบันที่อุณหภูมิในเวียงจันทร์ค่อนข้างจะหนาวแล้วพื้นที่ทางเหนือของประเทศขึ้นไปอีกเป็นร้อยกิโลเมตรมีหรือจะไม่หนาวกว่านี้ เพียงวันนั้นวันเดียวการเตรียมการก็เรียบร้อยเหลือเวลาเพียงค่ำคืนนี้กับวันรุ่งขึ้นที่จ่าดาวเหนือรวมทั้งผู้ร่วมคณะคนอื่นๆจะมีเวลาขบคิดถึงปัญหาสำคัญของภารกิจ จากการที่ข่าวสารเบื้องต้นน้อยเกินไปแบบนี้แม้จะพยายามคิดเท่าไหร่ก็ยังคิดไม่ออกว่าที่ตั้งของเป้าหมายมันควรจะอยู่ณจุดใดของพื้นที่เป็นไปได้ถ้าหากเขาจะต้องท่องป่าไปจนทั่วพื้นที่แขวงพงสาลีจนกว่าจะยืนยันได้ว่าเป้าหมายแห่งนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เวลาที่เหลือก่อนออกเดินทางนั้นทั้งสิบสี่คนไม่มีใครที่มีกระจิตกระใจหาความสนุกสนานไม่คิดจะออกไปท่องราตรีดื่มเหล้าหรือทำอย่างอื่นแม้แต่สนุกเกอร์ที่ทุกคนชอบ แนวความคิดของแต่ละคนที่เกิดจากประสบการณ์ถูกนำออกมาถกแถลงกันอย่างเอาจริงเอาจังแม้แต่บางครั้งที่พันตรีอเมริกันทั้งสองต้องใช้โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดจากฝ่ายข่าวแต่แล้วทั้งหมดนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นข้อสรุปได้ มาถึงตอนนี้ดูเหมือนความพร้อมรบตามแบบฉบับของกองทัพอันเกรียงไกรอย่างสหรัฐอเมริกานั้นด้อยลงไปถนัดเมื่อผู้ยิ่งใหญ่ทั่วทุกมุมโลกไม่สามารถหารายละเอียดของค่ายฝึกที่มีค่าเพียงปลายเล็บได้ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างสำหรับการงมเข็มในมหาสมุทรคราวนี้เมื่อไม่มีทางหารายละเอียดให้ได้มากไปกว่านี้ก็มีทางเลือกอยู่เพียงทางเดียวเท่านั้นคือการเดินทางไปดูด้วยตาตัวเอง เกือบสี่โมงเย็นวันนั้นเฮลิคอปเตอร์แบบซีนุกจำนวนสองเครื่องเป็นพาหนะนำส่งนักล่ารับจ้างได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือที่ตั้งสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาว ไม่มีใครสนใจในการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้เพราะเป็นสิ่งที่เขาพบเห็นเป็นสิ่งปกติประจำวันอยู่แล้วแม้ชายฉกรรจ์ที่อยู่ในเครื่องแบบสีดำสนิท กับซองหนังที่บรรจุปืนพกรุ่นพิเศษที่เจตนาจะปิดบังจากสายตาผู้คนทั่วไปก็ไม่มีใครสนใจอีกเช่นกัน การเดินทางคราวนี้เป็นไปตามแผนที่ตกลงกันซึ่งเมื่อเช็คระยะทางกับเวลาบินแล้วสามารถถึงจุดส่งลงพลบค่ำพอดีนั่นเป็นการพลางการลงและเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้จ่าดาวเหนือตัดสินใจเลือกเอายอดเนินที่สูง ห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลทางตะวันออกเฉียงใต้ของแขวงพงสาลีเป็นจุดเริ่มต้นพื้นที่ที่เป็นป่าทึบไม้ขนาดใหญ่ปกคลุมจนมองไม่เห็นพื้นดินเหนือยอดเนินนั้นไม่ได้สร้างปัญหายุ่งยากแต่อย่างใดเมื่อการส่งลงครั้งนี้ใช้สายไนลอนขนาดใหญ่ที่มีฮุกเกอร์เกาะเข้ากับลำตัวที่หน้าอกแล้วลอกไฟฟ้าจากเครื่องจะช่วยโรยสายไนลอนนั้นให้คนที่เกาะอยู่ต่ำลงมาเองคนแรกใช้ปลายสายแล้วปล่อยตัวให้ไหลลงมากระทั่งได้ระยะประมาณห้าเมตรคนต่อไปก็ใช้ฮุกเกอร์เกาะลำตัวแล้วลงตามมาเลยโดยไม่ต้องเสียเวลาดึงสายส่งนั้นกลับขึ้นไปใหม่ รูปการจึงเป็นแบบทุกคนไหลเรียงกันมาตามลำดับใช้เวลาไม่ถึงนาทีสำหรับการลงจากทั้งสองด้านของหอคนเจ็ดคนก็สามารถสัมผัสพื้นได้ทั้งหมด พื้นดินที่โคนต้นไม้ใหญ่เป็นดินเตียนโล่งไม่มีละเมาะไม้หรือไม้ซุ้มมากีดขวางทางเดินให้รำคาญนักล่ารับจ้างทั้งเจ็ดคนในแต่ละลำกระจายกำลังกันเป็นลำดับแรกเมื่อไม่รู้มาก่อนว่าบริเวณนั้นจะมีเจ้าของเดิมพักอาศัยอยู่หรือไม่ถึงมีเขาจะต้อนรับหรือไม่ดังนั้นจึงต้องป้องกันเอาไว้ก่อนรอกระทั่งเสียงซีนุกทั้งสองเครื่องนั้นจางหายไปแม้ไม่เรียกกันทางวิทยุก็พอจะรู้ว่าพรรคพวกอีกเจ็ดคนถูกส่งลงตรงไหนดังนั้นทั้งสองพวกที่แยกลำกันมาจึงเดินเข้ามาหากันได้โดยไม่ยาก